ถ้ากำลังมองหาสมาร์ทวอทช์ราคาสบายกระเป๋าแบบไม่เกิน 2,000 บาทอยู่นะครับ วันนี้เรามีสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่จาก amazfit รุ่น Bip 3 Pro มาแนะนำอีกรุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาสไตล์สปอร์ต ดีไซน์เรียบง่าย มีมาให้เลือก 3 สีก็คือสีดำ ชมพู ครีม ครบครันมาก ๆ ทั้งฟังก์ชันการตรวจจับด้านสุขภาพตลอด 24 ชั่วโมง และโหมดการออกกำลังกายอีกมากกว่า 60 ชนิด บวกกับ GPS Built-in ที่ใส่มาให้ในตัวนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มเกินจริงๆ กับราคา 1,790 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพรวมตัวนี้นะครับ นาฬิกาก็จะดีไซน์เรียบง่ายเลย ตัวเรือนเป็นพลาสติกสีเดียวกับตัวสาย มาพร้อมกับหน้าปัดสี่เหลี่ยม น้ำหนักเบามากๆเพียงแค่ 33 กรัมเท่านั้น บนเรือนนาฬิกาก็ไม่มีปุ่มอะไรมากนะครับ มีเพียงปุ่มบริเวณด้านขวา 1 ปุ่ม และตัวขนาดหน้าปัดนะครับ ให้มาใหญ่กว่ารุ่น Bip U Pro รุ่นที่แล้ว ตัวนี้ให้มาขนาด 1.69 นิ้ว ซึ่งก็มีความละเอียดพอสมควร เห็นข้อมูลในจอและภาพกว้างขึ้น ส่วนการควบคุมก็ไม่ยากครับ ใช้แบบทัชสกรีนได้เลย หรือจะเป็นการกดปุ่มก็ใช้ได้ ซึ่งการใช้งานลองไถดูนะครับ ก็ใช้งานได้ลื่นไหล ไม่มีปัญหาอาการกระตุกแต่อย่างใดเลยนะครับ ด้านของตัวสายนะครับ มาพร้อมกับสายขนาด 20 มิลลิเมตร ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีนาฬิกาในซีรีส์ Bip นะครับ ก็สามารถนำสายมาใส่ได้เลย แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสายที่ให้มาเนี่ย ขนาดสายจะค่อนข้างสั้นไปเล็กน้อย ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ข้อมือใหญ่อาจจะใส่ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องหาสายมาเปลี่ยนนะครับ ส่วนความถึกความทนของเขานะครับ ตัวนี้ใช้วัสดุเป็นกระจกนิรภัย 2.5D เขาก็เคลือบสารกันรอยนิ้วมือ ก็สามารถกันกระแทกได้ในระดับหนึ่ง มีมาตรฐานการกันน้ำระดับ 5 ATM ก็เรียกว่าจะใส่วิ่งหรือจะใส่ว่ายน้ำก็สบายเลยครับสำหรับรุ่นนี้ สำหรับสเปคแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้งานปกติเนี่ยก็สามารถอยู่ได้สูงสุดถึง 14 วัน หรือถ้าใช้งานหนักๆหน่อยก็อยู่ได้ประมาณ 7 วันนะครับ ส่วนการชาร์จแบตก็ชาร์จได้ง่ายๆ ใช้สายชาร์จแบตแม่เหล็กด้านหลังตัวเรือนเลยครับ ในส่วนของไฮไลท์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ built-in GPS มาให้ถึง 4 ระบบ ซึ่งเป็นการอัปเกรดจากรุ่นที่แล้วที่เขาไม่มี GPS มาให้ ซึ่งรุ่นนี้เวลาไปวิ่งนะครับ ก็สามารถใช้ GPS จากตัวนาฬิการะบุตำแหน่งของเราได้เลย ไม่จำเป็นต้องไป sync กับมือถือก่อนนะครับ ส่วนภาษานะครับ ตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วย แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆ ก็สามารถแจ้งเตือนผ่านนาฬิกาได้เลยทั้งพวกแชท ข้อความและการโทรเข้านะครับ อันนี้ครบครันเลย ส่วนการวัดค่าเรื่องสุขภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์เป็นแบบ BioTracker 2 วัดค่าต่างๆ รวดเร็วเลยครับ สามารถวัดค่าสุขภาพโดยรวม ทั้งค่าชีพจร ความเครียด ค่าออกซิเจนในเลือด และอัตราการหายใจ รวมไปถึงการวัดคุณภาพการนอนหลับได้อีกด้วยนะครับ เราสเปคกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราลองเล่นนาฬิกาให้ดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับโหมดกีฬานะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้เยอะมากกว่า 60 โหมด โหมดกีฬาว่ายน้ำก็มีมาให้ ใครใช้ว่ายน้ำก็หายห่วงเลยครับ แล้วก็โหมดอื่นๆนะครับ กีฬาที่น่าสนใจก็จะมีพวกล่าสัตว์ สเก็ตบอร์ด หรือว่ากีฬามวยไทยก็มีโหมดนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นเล็กอย่าง Bip 3เนี่ยก็จะไม่มีมาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราลองไป test โหมดกีฬากลางแจ้งมาครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกครับมี GPS มาให้ในตัว สามารถจับแผนที่จากนาฬิกาได้เลยไม่ต้องไป sync จากในมือถือนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าสนใจครับ คนที่อยากจะวิ่งอยากจะขยับ pace ให้ดีกว่าเดิมก็สามารถ set target pace จากในนี้ได้อีกด้วย แต่ target pace เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะวิ่งกลางแจ้ง หรือโหมดกีฬาการวิ่งบนลู่เท่านั้นนะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่เอาใจสาวๆ ก็จะมีติดตามรอบเดือนมาให้ ซึ่งก็มีข้อมูลวันตกไข่และคำนวณรอบเดือนครั้งต่อไปมาให้เรียบร้อยเลยครับ หรือถ้าต้องการข้อมูลแบบละเอียดทั้งเรื่องของรอบเดือน หรือข้อมูลการออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน ZEPP หรือว่า ZEP ได้เลยครับ โดยภายในแอปนะครับก็จะมีข้อมูลทางด้านสุขภาพบอกไว้อย่างครบครัน ทั้งค่า PAI หรือระบบประเมินผลการทำกิจกรรม และการออกกำลังกายระหว่างวันของเรา ซึ่งเขาก็คำนวณมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีผลเป็นคะแนนเต็มร้อยนั่นเองครับ และก็จะสามารถบอกคุณภาพการนอนหลับ การวัดค่าชีพจร การวัดความเครียด รวมถึงวัดออกซิเจนในเลือด ตรงนี้ก็มีให้ดูครบครันนะครับ หรือถ้าอยากดูข้อมูลออกกำลังกายแบบครบครัน ก็สามารถดูได้ตรงช่อง Activity ก็จะมีข้อมูลที่เราไปออกกำลังกายมาแบบครบครัน แล้วก็ดูได้แบบละเอียดยิบเลยครับ อีกส่วนที่หลายคนน่าสนใจก็จะเป็นการปรับแต่งนาฬิกา ก็จิ้มที่โปรไฟล์ แล้วกดเลือก Amazfit Bip 3 Pro ได้เลย ซึ่งก็สามารถปรับแต่งได้ทุกส่วน ทั้งการวัดค่าเรื่องสุขภาพ ปรับแต่งการแจ้งเตือน หรือว่าจะเป็นหน้า Watch Face ก็ปรับได้ในนี้เลยครับ ก็ถือว่าดูได้ละเอียดแล้วก็ครบครันเลยครับ
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like
สรุปกันเลยนะครับสำหรับ Amazfit Bip 3 Pro ก็จะเป็นสมาร์ทวอทช์ที่งบไม่เกิน 2,000 ที่ได้ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ครบครันทั้งเรื่องของสุขภาพ การเล่นกีฬา และที่สำคัญมากๆ มี Built-in GPS ในตัวด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงราคานี้ได้แบรนด์อย่าง Amazfit แอปพลิเคชันเล่นง่าย ฟีเจอร์ก็ครบถ้วน แต่ส่วนที่ต้องระวังเลยก็คือคนที่ข้อมือใหญ่อาจจะต้องเปลี่ยนสายนะครับ สำหรับคนที่สับสนนะครับว่า Amazfit รุ่น Bip เนี่ยมีรุ่นให้เลือกใกล้เคียงกันหลายรุ่นนะครับ ทั้ง Bip 3 Bip U Pro แล้วก็ Bip 3 Pro ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำสรุปมาให้ง่ายๆว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยจุดที่แตกต่างระหว่าง Bip 3 และ Bip 3 Pro นะครับ ก็คือตัว Bip 3 เนี่ยจะไม่มี GPS มาให้ ส่วนรุ่น Bip U Pro เขาก็จะมี GPS มาให้ แต่มีขนาดจอที่เล็กกว่า และแบตเตอรี่ที่น้อยกว่านั่นเองครับ
Please don't go away.
หากใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับ Amazfit Bip 3 Pro หรือว่ารุ่นอื่นๆจาก Amazfit นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านใต้วิดีโอเลย ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา Mercular ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
It's been a freaking decade. Sorry, don't call me 'cause I'm gonna be on break.
Oh, 반짝이는 ways.